สวัสดีครับ พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรอีกครั้งนะครับ แล้วก็เราอยู่ในหัวข้อ เพราะพระเจ้าทรงเป็นดวงอาทิตย์ และอยู่ในหัวข้อที่ 7 สุดท้ายนะครับทำไมผู้เขียนพระคัมภีร์จึงเทียบพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์ครับ เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่ที่ไหน ความกลัวและความหวังเกิดขึ้นที่นั่น ผู้เขียนพระคัมภีร์เทียบพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์ เพราะว่าถ้าคนใดมีพระเจ้า ความกลัวจะหมดไป และจะกลับกลายเป็นมีความหวังครับ ครั้งที่แล้วผมพูดไปแล้วนะครับ ว่ากับมนุษย์เราเนี่ยมีความกลัวหลายอย่าง กลัวสิ่งที่สุดก็คือกลัวอนาคต แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับ อ่านพระคริสตคัมภีร์นะครับ ในมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 25 ถึงข้อ 27 นะครับ ท่านจะเห็นคำตรัสของพระเยซูที่บอกว่าทำไม อย่ากลัวถึงอนาคต เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ พระเยซูว่าอะไรครับ ไม่ต้องกังวลวายนะ จงวางใจในพระองค์ บางคนว่าไงครับอ๋อ อย่างนี้ก็ดีสิ เป็นคริสเตียนก็ดีสิ เชื่อพระเจ้าก็ดีสิ ไม่ต้องทำมาหากินเลยใช่ไหมนะพระเยซูก็รู้ดีว่าต้องมีคนคิดอย่างนี้ พระองค์จึงทำไมครับ ตรัสต่อมาในข้อ 26 ว่าไงครับ จงดูนกในอากาศ มันไม่ได้หว่านไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้สัมสมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของท่านทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงนกไว้ ท่านทั้งหลายมิประเสริฐกว่านกหรือ นะพระองค์จึงรู้ทันพวกนี้ครับ จึงพูดประโยคนึงบอกว่า แน่นอนอย่ากวนวายถึงอนาคต เพราะพระองค์ทำไมครับ ทรงเลี้ยงท่านอยู่แล้ว ทรงเลี้ยงท่านอยู่แล้วนะครับ เหมือนเลี้ยงนก บางคนทำไมครับ ขนาดพระองค์ตรัสอย่างนี้ ปัญญายังไม่ค่อยแข็งอีกครับ ยังพูดอย่างนี้อีกครับ โอ้พระเจ้าเลี้ยงเราเหมือนเลี้ยงนกเหรอ เอาเลี้ยงไม่ต้องทำมาหากิน มันมาเชื่อพระเจ้าไม่ต้องทำมาหากิน พระองค์เลี้ยงเราเหมือนเลี้ยงนก อย่าพูดอย่างนี้ครับ ไม่ถูกต้องครับ พี่น้องครับ พระเจ้าบอกว่าเลี้ยงดูคนของพระองค์เหมือนเลี้ยงนก ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำมาหากิน มีนักปรัชญาคริสเตียนท่านหนึ่งท่านกล่าวชัดเจนครับ พระองค์ทรงเลี้ยงนกทุกตัวในโลก แต่พระองค์ทำไมครับ ไม่เคยโยนอาหารเข้าในรังนก นกจะทำไมครับ มันต้องบินหากินเอง พระองค์ให้อะไรกับมัน พระองค์ให้สัญชาตญาณกับมัน ให้ปีกกับมัน และเมื่อมันบินออกไป พระองค์เตรียมอาหารให้มัน เมื่อผมศึกษาเกี่ยวกับอุปมาของพระคริสต์เรื่องกับการเลี้ยงนกอย่างนี้นะครับ ผมนี่ขนแขน stand up เลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะนักปรัชญากรีกโบราณพูดประโยคหนึ่งครับ เมื่อคุณเดินไปท้องทุ่งนา คุณเห็นรอยเท้าของวัว เมื่อคุณเดินที่ทุ่งหญ้า คุณเห็นรอยเท้าของราชสีห์ เมื่อคุณเห็นน้ำ คุณเห็นรอยแหวกว่ายของปลา แต่คุณจะไม่เคยเห็นรอยบินของนกในปุยเมฆ ท่านทราบไหมครับ ทำไมพระเยซูจึงเอาเรื่องนกเลี้ยงนกมาเหมือนกับเลี้ยงพวกเราทุกคน เพราะว่าไม่มีนกตัวไหนอดตายครับ ราชสีห์หนุ่มอาจจะหิวโหยไม่มีอาหารกิน แห้งแล้งวัวควายอาจจะล้มตายในทุ่ง ปลาถ้าน้ำเสียอาจจะเน่าแต่คุณจะไม่เคยเห็นนกตัวไหนอดตายเลยครับทำไมนกตัวไหนอดตายทำไมไม่มีนกตัวไหนอดตายครับ คุณดูครับ ถ้านกตัวนี้อยู่ที่เกาะนี้แล้วเกาะนี้เกิดการแห้งแล้ง มันจะทำไมครับ อพยพไปอีกเกาะหนึ่งไปอีกที่ดินแดนหนึ่งเห็นไหมมันบินอพยพได้เห็นไหมเวลาคุณเห็นไหมนกเป็ดน้ำมันหนีหนาวจากไซบีเรียมาถึงประเทศไทยมาถึงที่ไหนเนี่ยเห็นไหมมันไม่อดตายเพราะมันสามารถทำไมครับบินข้ามน้ำข้ามทะเลได้คุณเคยเห็นแล้วครับควายฝูงใหญ่บินข้ามน้ำข้ามทะเลไม่มีนะครับแต่นั้นพระคัมภีร์จึงพูดว่าไงพระเจ้าทรงเลี้ยงเราดุจเลี้ยงเลยครับเลี้ยงนก แต่แม้พระองค์เลี้ยงนกพระองค์ก็ไม่ใช่นกปัญญาอ่อนนะครับอยู่ที่บนรังมันไม่ใช่พระองค์ให้อะไรมันสัญชาตญาณปีกแล้วออกไปเพียงพอที่มันจะหาของกินเลี้ยงตัวมันเองแล้วก็เลี้ยงลูกในรังของมันได้ พระเจ้าเลี้ยงเราดุจเลี้ยงนกหมายถึงอะไรครับอย่ากระวนกระวายเลยพระเจ้าให้อะไรครับ ให้ขีดความสามารถแก่เราเรียบร้อยแล้วครับเพียงพอที่เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่โลกใบนี้ได้เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายเลยครับและพระคัมภีร์พูดชัดอย่างหนึ่งว่าอะไรครับ ในข้อ27มีใครในพวกท่านโดยความกระวนกระวายอาจต่อชีวิตให้ยาวออกไปอีกสักศอกหนึ่งได้หรือความหมายคืออะไรเมื่อท่านทำเต็มที่แล้ว แล้วไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้จงวางใจในพระเจ้าเห็นไหมครับอย่ากระวนกระวายเลย พูดตามผมนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราทำเต็มที่ สุดขีดความสามารถที่พระเจ้าประทานให้แล้ว เมื่อสุดมือของมนุษย์ ก็คือพระหัตถ์ของพระเจ้า ทำให้เต็มที่ครับในขีดความสามารถที่พระเจ้าประทานให้แก่เราถ้าเกินความสามารถเราจงวางใจในพระเจ้าจงวางใจในพระเจ้าพระเจ้าทำไมครับจะช่วยเหลือเราเองอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลย คนในโลกนี้ที่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่มีพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์เวลาเจอทางตัน เขาจะปลงเขาจะมืดแปดด้าน แต่พจนานุกรมของคนที่มีพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์ในชีวิตของเขานะครับ ไม่มีคำว่าปลงครับมีแต่คำว่าวางใจมีแต่คำว่าวางใจและคนของพระเจ้าอย่างแท้จริงไม่มีคำว่ามืดแปดด้านเพราะมีด้านที่9ถ้าท่านผู้ชมนะครับดูประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อโมเสสนะครับหนังโมเสสกำลังมาเหมือนกันโมเสสพายเซลไปที่ทะเลแดง ข้างหน้าคือทะเลแดง ลึกเลยครับข้างหลังนี่คือกองทัพอียิปต์ คนอิสราเอลเวลานั้นต่อว่าโมเสสว่าอะไรครับโมเสส ที่อียิปต์ไม่มีที่ฝังศพงดงามเหรอจะต้องมาฝังศพแถวทะเลแดงเนี่ย มันไม่มีทางที่จะเดินแล้ว โมเสสพูดกับคนอิสราเอลว่าไง yes ใช่ ไม่มีทางที่จะเดินแต่ไม่ใช่ทางไม่มีจงดูทางรอดที่มาจากพระเจ้า คือเบื้องบนเห็นใช่ไหมครับ ดังนั้นอย่ากระวนกระวายนะครับเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเราเป็นดวงอาทิตย์ที่ใดมีดวงอาทิตย์ที่นั่นจะไม่มีความกลัว นะครับท่านทราบไหมไม่ว่าสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของคน ของพระองค์อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเลวร้ายขนาดไหน บั้นปลายที่สุดจะกลายเป็นข่าวดีกลายเป็นข่าวดีเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วนะครับ มีข่าวร้ายที่สุดเกิดขึ้นในโลกคือพระบุตรของพระเจ้า ถูก ตรึงบนไม้กางเขนตายอย่างทารุณ แต่วันนั้นข่าวร้ายที่สุดของโลกเวลานั้นกลับกลายเป็นอะไรครับข่าวดีที่สุดแก่มวลมนุษย์ขอเพียงแต่เราอยู่ในทางของพระเจ้านะครับอย่ากลัวเลย ทุกอย่างที่เลวร้ายที่เกิดที่ชีวิตของเราพระเจ้าจะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นอะไรครับผลดีเป็นสิ่งที่ดีวันนี้เราไม่เข้าใจให้แต่ขอให้ระวังใจและวันหน้าเราจะรู้เรื่องว่าทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเรานะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์อย่าให้กลัวเลยพี่น้องครับนอกจากพระองค์เป็นดวงอาทิตย์ทำให้ขจัดความกลัวแล้วยังทำให้เรามีความหวังอีกนะครับ ถ้าเราไม่มีความหวังเราอยู่ในโลกนี้ลำบากมันทำให้เราอดทนไม่ได้แต่เพราะว่าพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์เราจึงมีความหวังครับ ผมชอบใจนะครับ เพลงของคุณอิทธิพลังกูลนะครับซึ่งคุณเสือเป็นคนแต่งนะครับ ท่านพูดถึงอะไรครับ เพลงเก็บตะวันนะครับพูดถึงดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันเนี่ยมันเป็นดอกไม้ ที่พิเศษมากเลยครับท่านผู้ชม ฮะท่านผู้ชมลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ดอกทานตะวันเนี่ย มันชื่อว่าดอกทานตะวันเพราะว่าลักษณะของมันเนี่ยเหมือนกับรูปวาดของดวงตะวันที่ส่องแสงนะครับแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันชื่อว่าดอกทานตะวันเพราะว่าทำไมครับ มันจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเสมอทิศตะวันออก และตอนที่มันออกใหม่ๆนะครับ ดวงอาทิตย์เคลื่อนไปตรงไหนนะมันก็จะทำไมครับ จะหันไปเรื่อยๆ ถ้าคุณไปถามคนที่เชี่ยวชาญในวงการพืชนะครับคุณเห็นว่าพืชเนี่ยมันมีอยู่2ชนิด มันมีการตอบสนองต่อแสงอาทิตย์มีทั้ง positive และ negative แต่ดอกทานตะวันเนี่ยมันมีการตอบสนองต่อแสงอาทิตย์เป็นแบบ positive นะส่วนหญ้าแพรกเนี่ยหญ้าแพรกที่คุณเห็นนะครับมัน negative ถ้ามันเจอแสงอาทิตย์เมื่อไหร่มันจะหลบซ่อนนะครับแต่ถ้าดอกทานตะวันมันเจอแสงอาทิตย์มันทำไมครับ มันจะหันหน้ารับเลยนะครับ ดวงอาทิตย์ออกทางทิศออกมันหันหน้าไป พอตอนเช้าทำไมครับไอตอนเที่ยงอยู่ไหนครับข้างบนมันก็หันข้างบนตอนเย็นก็อยู่ตรงนี้ครับพอตอนเย็นมันทำไมครับไม่เห็นดวงอาทิตย์มันห้อย <laughs> ทุกวันมันเป็นอย่างนี้นะครับดอกทานตะวัน แต่ตอนนี้ผมถามพี่น้องหน่อยนะครับท่านผู้ชมหน่อยนะครับ ทุกวันโดยปกติเนี่ยดอกทานตะวันมันจะเห็นอะไรครับ เห็นดวงอาทิตย์ แต่บางวันเนี่ย ระหว่างมันกับดวงอาทิตย์ตอนเช้านะครับมันมีเมฆฝนเมฆดำมากั้นเป็นเมฆพายุก็ได้ ทำให้มันไม่เห็นดวงอาทิตย์คำถามมาแล้วครับ เมื่อดอกทานตะวันนะครับมองไม่เห็นดวงอาทิตย์มันหันหน้าไปทางไหนอันนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ครับ ถึงแม้มันมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะครับมันยังหันหน้าไปที่ทางทิศตะวันออก ดวงอาทิตย์ เหมือนกับมันกำลังจะบอกไอ้เมฆดำเมฆ ฝนเนี่ยที่มากั้นระหว่างมันกับดวงอาทิตย์ว่าไง เจ้าเมฆเอ๋ย เจ้ามีปัญญากั้นนะเจ้ากั้นไปเลย แต่ก่อนเจ้าไม่เคยอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้เจ้ามาอยู่ที่นี่และเจ้าก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวก็เจ้าก็จางหายไป แต่ดวงอาทิตย์ของข้าเว้ยยังอยู่เหนือเองเสมอโอ้โห ภาพนี้มันทำให้เรามีความหวังจริงๆครับ โลกใบนี้นะครับมันเต็มไปด้วยความทุกข์มีสิ่งอนิจจังมากมายถ้าท่านรู้จักพระเจ้าผู้ทรงเป็นดวงอาทิตย์ในชีวิตของท่าน ท่านไม่ต้องกลัวต่อความทุกข์เลยครับ ความทุกข์ที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของท่านมันแค่ชั่วคราวดูเหมือนเป็นข่าวร้ายแต่อาจจะเป็นข่าวดีและเป็นข่าวดีแน่นอนในชีวิตของคนที่เชื่อพระองค์อย่างแท้จริง อย่ากลัวนะครับพวกเราที่เป็นคนของพระเจ้าเป็นคริสเตียน ความทุกข์ชั่วคราวพระเจ้าอยู่ดำรงอยู่เป็นนิจ ทำไมผู้เขียนพระคัมภีร์จึงเทียบพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์ครับ เพราะพระเจ้า มีพระเจ้าที่ไหนความกลัวหายไปจากที่นั่นมีความหวังเกิดขึ้นมาแทน สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจบรายการขอแปลงเพลง cover นะครับเพลงของคุณอิทธินิดหนึ่งได้ไหมครับกับตะวันนะครับจะร้องให้กับ ท่านผู้ชมรายการฟังเล่นกีตาร์ไม่เก่งครับพอเล่นได้อยากจะร้องหนุนใจท่านนะครับ ขอเปลี่ยนเนื้อนิดหนึ่งนะครับ พูดถึงพระเยซูคริสต์ทรงเป็นดวงอาทิตย์ครับ เอาท่อนสุดท้ายเลยนะครับ พระเยซูทรงเป็นตะวัน อยู่กับฉันทุกวันเวลา ไม่มีกลัวเมื่อเจอกับพายุกล้า เหนือฟากฟ้ามีพระเยซู หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะมีพระเจ้าเป็นดวงอาทิตย์ในชีวิตของท่าน ไว้พบกับผมรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับอาจารย์นิกรครั้งต่อไปนะครับในหัวข้อที่น่าสนใจครั้งต่อไปวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ